EV ProShop โรงงานประกอบนำเข้าและเป็นตัวแทนจำหน่ายสามล้อไฟฟ้านะครับ สวัสดีครับ ผมคมสันเต็มธนมงคลนะครับ เป็นผู้จัดการร้าน EV ProShop นะครับ ทางร้าน EV ProShop นะฮะก็เป็นร้านที่นำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับ เป็นโรงงานประกอบรถไฟฟ้านะครับ เน้นเรื่องคุณภาพเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็เราเน้นเรื่อง service หลังการขายนะครับ มีทีมงานมืออาชีพนะครับ คอยตอบคำถามลูกค้า แก้ปัญหาให้ลูกค้าโดยไม่ต้องยกรถเข้ามา ทางร้านนะครับก็จะมีประกอบให้ดูเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามา test ที่ร้านได้นะครับผมในส่วนของรถไฟฟ้านะฮะก็จะมีแบ่งเป็นหลักๆ ก็คือรถจักรยานไฟฟ้านะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้า แล้วก็สี่ล้อไฟฟ้านะครับในส่วนของรุ่นพิเศษนะครับเราจะนำเข้ามาเองนะฮะเช่นที่นิยมกันมากนะครับก็คือสามล้อไฟฟ้านะครับของเราจะมีสเปคพิเศษที่นำเข้าเอง อย่างเช่นรุ่น New Box นะครับจะเป็นลักษณะมอเตอร์นุ่มเงียบขับง่ายนะครับเรารับประกันมอเตอร์ถึง สอง ปีนะฮะส่วนหนึ่งก็คือการเลื่อนเบาะนะครับเราจะสามารถเลื่อนเบาะได้โดยดึงคันโยกจากบนแฮนด์ได้เลยนะครับแล้วก็เราจะมีจอดิจิตอลนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของมัลติมิเตอร์เข้าไปนะครับ ก็คือสามารถวัดแบตเตอรี่นะฮะบอกโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ บอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่แบบเรียลไทม์เลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นแบบ สอง ตอนนะครับ เป็นรุ่น EV สองร้อย นะครับ นั่งได้ถึง สาม คน ด้านหลังเปิดเป็นกระบะบรรทุกได้นะฮะ มาพร้อมกับมอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นเป็น แปดร้อย วัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่จะเป็น หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้เราใส่ล้อนะครับ เป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ หรือถ้าต้องการกำลังสูงๆสเปคแรงๆนะครับ เราก็จะมีเป็นรุ่น เอ็ม ที หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เอ็ม ที หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็จะเป็น สอง ตอนนะครับ ด้านหลังเป็นกระบะนะครับ สามารถเป็นที่นั่งได้ด้วยนะครับ มอเตอร์ขนาดใหญ่ถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เลยนะครับ ตัว เอ็ม ที หนึ่งพันสองร้อย นี้จะมาพร้อมเกียร์ slow บรรทุกหนักขึ้นที่ลาดชันได้สบายเลยนะฮะ แล้วก็โช้คหน้าของเรานะครับจะเป็นโช้คหน้าขนาดใหญ่นะครับ เป็นแกนคู่พร้อมแผงคอจับโช้คทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ หรือถ้าเป็นสินค้าตัวอื่นๆที่เราจัดจำหน่ายนะครับ เราก็จะมีการประกอบและก็การตรวจเช็ค คิว ซี ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ แล้วก็มีการขับขี่เพื่อเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะไรเราก็มีให้บริการลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อนะครับ ร้านเราอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ หรือถ้าสนใจนะฮะติดตามทางเพจได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ เพจ Facebook EV ProShop นะครับ หรือเว็บไซต์ EV ProShop นะครับผม หรือถ้าสะดวกโทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า สี่ หก ห้า หก สอง ขอบคุณครับ